สวัสดีจ้าเพื่อนๆค่ะ สวัสดียามบ่ายนะคะทุกคน ตอนนี้ประดมกำลังมาถึงประดมมาถึง ที่มองเห็นอยู่ข้างหน้าก็คือพระมหาเจดีย์ศรีแสงธรรมวิสุทธิมงคลนะคะ น้องยงน้องยงประดมมาเที่ยววังน้ำเขียวค่ะมาแวะที่วัด ศรีแสงธรรมนะคะที่นครราชสีราชสีมาวังน้ำเขียวจ้า ที่มองเห็นเนี่ยก็คือ พระมหาเจดีย์ศรีแสงธรรมวิสุทธิมงคล เนี่ยสวยงามมากค่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนมุมใหม่ก่อน นั่งรถมาทั้งวันเนี่ยเพิ่งมาถึงนะคะก็เลยมาแวะ ที่วัดแห่งนี้ พระมหา เจดีย์แห่งนี้นี่สร้างขึ้นเพื่อน้อม รำลึกถึงบูชา คุณแด่ พระธรรมวิสุทธิมงคลค่ะ หรือหลวงปู่มหาบัว ญาณสัมปันโนนะคะ คุณครูมณี อุดมมาเที่ยววังน้ำเขียวเด้อ ภาพชัดไหมครูมณี ภาพชัดไหมคะ นี่แหละค่ะ คือพระมหาเจดีย์ศรีแสงธรรมวิสุทธิมงคลจ้า สร้างเพื่อรำลึกถึง หลวงตามหาบัว หลวงปู่มหาบัวญาณสัมปันโนนะคะ เนี่ยค่ะมีความสวยงามมาก อยู่ที่วังน้ำเขียว เนี่ยขยายลองขยายใกล้ๆดู ขอบคุณน้องยงนะคะป้าดมอยู่บนรถทั้งวันเลยวันนี้ เลยไม่ได้ไปเยี่ยมไปยามใคร มีแต่ได้แวะลงปั๊มแล้วก็แวะรับประทานอาหารเที่ยง เนี่ยเพิ่งมาถึงที่เที่ยวไม่เมื่อตะกี้ว่าจะไปแวะที่ สวนดอกไม้ แต่ว่าดอกไม้น่ะมันวายแล้วก็เลยไม่เข้าชม ภาพชัดเสียงเขียวขอบคุณจ้ามณี มีความสวยงามมากนะคะ จะมีบันไดเวียนขึ้นไปถึง ชั้นหนึ่ง ชั้นสอง ชั้นสาม ชั้นสี่ ชั้นห้า โน่นมีสามารถเดินตามบันไดเวียนขึ้นไปถึง ชั้นบนสุดเลยนะคะ สวยงามมากค่ะ วันนี้อากาศครึ้มๆจ้ะไม่ไม่แดดเลย วันนี้ไม่แดด ไม่แดด ไม่แดด อากาศครึ้มมาก เมื่อสามสิบนาทีที่ผ่านมา แดดนะคะ แดดจ้ามาก ช่วงที่เราจะไปแวะที่สวนดอกไม้น่ะ แดดจ้ามาก แต่ช่วงนี้ไม่มีแดดแล้ว พอมาถึงวัดเนี้ย ไม่มีแดดเลย สวัสดีจ้า คุณภาษาอังกฤษค่ะ ที่วัดศรีแสงธรรมค่ะ วังน้ำเขียวนะคะ ที่มองเห็นอยู่คือพระมหาเจดีย์ศรีแสงธรรมวิสุทธิมงคลค่ะ สร้างเพื่อรำลึกถึงหลวงปู่มหาบัวญาณสัมปันโนค่ะ อยู่ที่วังน้ำเขียวนะคะ ไม่ร้อนค่ะ อากาศ อากาศเย็นนะคะ ตอนนี้ครึ้มครึ้มแดดไม่มีแล้ว ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณ อ่านว่ายังไงเนาะ ทองทอง อ่านไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่า ถ้าอ่านไม่ถูกก็ขออภัยนะคะ อยู่ที่วังน้ำเขียวนะคะ นครราช อ่า นครราชสีมาค่ะ ที่จังหวัดนครราชสีมา เนี่ยสวยงามมากค่ะ แถวบ้านเกษตรพัฒนาหมู่ที่เจ็ดวันนี้ แดดจ้า เมื่อตะกี้ก็แดดจ้าจ่ามณี แต่ตอนนี้พอมาถึงวัดแล้วเนี่ย ครึ้ม ครึ้มครึ้มลงเลย บริเวณรอบๆสวยงามมากนะคะ มีน้ำล้อมรอบพระมหาเจดีย์ นี่ค่ะ อันนั้นเป็นทางเข้า เป็นทางขึ้นนะคะ แพรฟ้า ขอบคุณจ้า แพรฟ้านานา มารับชม อ๋อ ขอบคุณมากนะคะ สาวภูทร สวัสดีจ้า ป้าดมอยู่ที่วังน้ำเขียว โคราชนะคะ โคราช ที่มองเห็นอยู่คือพระมหาเจดีย์ศรีแสงธรรมวิสุทธิมงคลค่ะ สร้างเพื่อรำลึกถึงหลวงปู่มหาบัวญาณสัมปันโนค่ะ อยู่ที่วังน้ำเขียวค่ะ วัดศรีแสงธรรมนะคะ ที่มองเห็นอยู่คือพระมหาเจดีย์ศรีแสงธรรมค่ะ ที่นครราชสีมานะคะ ยายวาด ยายวาด ค่ะ ป้าดมอยู่ที่วังน้ำเขียวนะคะ อยู่ที่วัดศรีแสงธรรมค่ะ มินตรา ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมินตรามากค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากจ้า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมาก อยู่ที่พระมหาเจดีย์ศรีแสงธรรมนะคะ ยายวาด สวยงามเนาะยายวาดเนาะนี่ดูของจริงนี่สวยงามกว่าในภาพอีกค่ะ ช่วงนี้อากาศ อากาศครึ้มค่ะ เมื่อตะกี้แดด เมื่อตะกี้มีแดดนะคะ งามคักงามคักอยู่ถ้าของจริงงามสวยงามมากค่ะ มีบันไดเดินเวียนขึ้น เดินเวียนขึ้นนะคะนี่บันไดเวียน สามารถเวียนขึ้นไปถึง ชั้นสุดท้ายได้ ขอบคุณนะคะ ที่มองเห็นอยู่นี่คือพระมหาเจดีย์ศรีแสงธรรมค่ะ อยู่ที่วังน้ำเขียวนครราชสีมานะคะ สร้างขึ้นเพื่อรำลึกถึง หลวงปู่มหาบัว ญาณสัมปันโนค่ะ ขอบคุณสาวภูทรขอบคุณมินตรา ขอบคุณยายวาดนะคะ ขอบคุณมณี ขอบคุณน้องยงนะคะ ขอบคุณคุณทองทอง ที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ป้าดมอาจจะอ่านไม่ถูก แม่นิวแม่นิว ป้าดมมาถึงวังน้ำเขียวแล้วจ้าอยู่ที่ วัดศรีแสงธรรมที่มองเห็นอยู่คือพระเจดีย์ พระมหาเจดีย์ศรีแสงธรรม สร้างเพื่อรำลึกถึง หลวงปู่มหาบัวญาณสัมปันโนค่ะ อยู่ที่วังน้ำเขียวสวยงามมากจ้า อู้นกยูงนกยูงเดี๋ยวจะพาไปชมนกยูงค่ะ นกยูงกำลัง ลำแพน นกยูงกำลังลำแพน อู้สวยมากเลย สวยงามมากเพื่อนๆมาดูนกยูงนกยูง ตอนแรกนึกว่าเสียงอะไรอุ้ยมองเห็นไหมคะ นี่ค่ะ นกยูงลำแพน
สวยค่ะนกยุงลำแพนค่ะ
นี่ค่ะ
โอ้ยโนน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 โชว์สวยสวยค่ะ
โอ้โหสวยงามมากเลย กำลังโชว์ค่ะกำลังโชว์
สวยไหมคะเพื่อน
โอ้โหเป็นบุญตามาก นี่ค่ะสวยงามมากเลยนะคะ นกยูงลำแพน โอ้โห หมุนรอบโชว์ความงามเลย สวัสดีจ้า โอ้อ่านว่าอะไรนะ
หันหน้าโชว์หน่อยค่ะ หันหน้าโชว์หน่อยสวยจังเลย
อ่าสวัสดีจ้าคุณภาษาอังกฤษน้องเนยเนยอสตอรี่
สวยจังเลยค่ะ
ขอบคุณนะคะ สวัสดีจ้าย่าบุหลัน มินตรา ย่าบุหลันดูนกยุงลำแพนจ้ะย่านกยุงลำแพน สวยงามมาก นี่ค่ะ
นกยุงลำแพนสวยค่ะ
อยู่ที่ หน้าพระมหาเจดีย์นะคะ หน้าพระมหาเจดีย์ศรีแสงธรรม นี่ค่ะ
สวยจริงๆค่ะ
พระมหาเจดีย์
เจดีย์แล้วก็มี
โอ้โห
ตัวนี้จะลำแพน
นี่ค่ะกำลังลำแพนโชว์ความงาม โอ้ ขอบคุณย่าบุหลันนะคะ ขอบคุณแม่นิว ขอบคุณทุกๆท่านเลยค่ะ ขอบคุณกำลังใจทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะ นี่ค่ะ โอ้โห หมุนรอบเลย ไม่ทราบว่าภาพชัดหรือเปล่า เขาคงไม่วิ่งมาจิกเรานะ ก็จะวิ่งมาจิกเราไหมเนี่ย โอ้โห
ระวังเด้อ
สวยงามมาก สวยมากเลย
เต้นลำแล้วเต้นลำแล้ว
โอ้โห
จุกู้
อือหือ โอ้โห ค่ะ ป้าชนะ ขอบคุณนะคะ ป้าชนะ นี่ค่ะ ดูนกยุงลำแพน ขอบคุณขวัญเงินค่ะ เนยออสตอรี่ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณเนยออสตอรี่นะคะ โอ้โห นี่ค่ะ อือหือ โอ้โห กลางกลางออก ให้นักท่องเที่ยวได้ ได้ถ่ายรูปสวยงามมากจ้ะ อืม โอ้โห เข้าไปดูใกล้ๆ กลัวเขาจะตกใจ โชคดีมากเลย โชคดีมากๆ ยุงกินอะไรเป็นอาหารจ๊ะ กินอะไรมะนี่ โอ้โห สวยงามมาก เออ เสียง เสียง
ครับ
เออ นี่ค่ะ โอ้โห
สวยจังเลยลูก
โอ้โอ้เขาเดินเข้ามาใกล้เราแล้ว เขากลัวเขาจะไล่จิก กลัวเขาจะไล่จิก
ชมนกยุงลำแพน
โอ้โหสวยงามมาก อืม เขาจะเขาจะจิกเราหรือเปล่า
ระวังเด้อ
เดี๋ยวต้องถอยก่อนถอยก่อน <laughs> ถอยไว้ก่อน <laughs> แม่ตะวันป้าดมมาเที่ยววังน้ำเขียวค่ะที่วัดศรีแสงธรรม
ตาหลุดออกเด้อ ตาหลุดออกเด้อ ไปไปไปโอเคลานกแล้วก็ไป
น้องยงน้องยง ขอบคุณมากนะคะ
สวยไหมลูก
อือหือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาหาพี่ชี้แล้วลูก นกสวยไหมลูก นกสวยไหมครับ สวยไหมคะ นกสวยไหมลูก หาพี่ชี้แล้วลูกโอ้โหมาหาพี่ชี้แล้วครับ
นี่จ้ะ กำลังโชว์ความงาม
มาหาหนูนะทักทาย
โอ้
โอ้ยสวย
ไม่ไว้ใจเลย
สวยมาก
ไม่ไว้ใจเขา
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อืม
สวยจังเลยนกยุงลำแพน
เขาชอบคนเนาะ
โอ้ยสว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 ย
แสดงว่าเขาชอบคน
สวยมากเลยค่ะ
เนี่ยเขาชอบคน เนี่ยกำลังหันมาทางนี้
ที่วัดป่า
กำลังหันมาทางนี้แม่ตะวันป้าดมมาเที่ยววังน้ำเขียวจ้ะ อืมเห็นไหม เขาชอบกลัวจะเข้าจะวิ่งไล่จิกเรา
นกยุง
สรุปแล้วก็คือเขาโชว์
ดุนโนนโนนโนน
เออเขาโชว์
โอ้ยยิ่งโชว์ใหญ่เลย
เขาโชว์เรา
ยิ่งโชว์เลย ยิ่งโชว์เลย โอ้ย
หืม สวยงามมากค่ะ สวยงามมากสวยงามมาก อืม เนี่ยเพิ่งเห็นชัดๆครั้งแรกเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า
หาเจดีย์
ขอบคุณแม่ตะวันขอบคุณน้อง
โอ้นอนโอ้ย
ยงขอบคุณขวัญเงินนะคะขอบคุณ
สวยสวยสวยขอบคุณมากนะคะที่นำ
หลายๆท่านย่าบุหลัน
เลยนกยุงลำแพน ยอด
สาวภูทรเนยออสตอรี่นะคะ ขอบคุณมินตรา ขอบคุณมณีจ้า นะคะ นี่ค่ะได้สิบห้านาทีแล้วประดมขออนุญาตลงนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะเพราะว่าต้องเดินทางต่อเพื่อนๆจะรอ ขอบคุณมากๆนะคะทุกกำลังใจทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณมากๆค่ะสำหรับกำลังใจ บ๊ายบายนะคะ
ไปครูเขาปิดรถแล้วรถ